ครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนวัดทับไซทุกคนครับ วันนี้มาพบกับคุณครูต้อมปิตุพัฒน์กันอีกหนึ่งครั้งนะครับในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา เรื่องที่เราเรียนในวันนี้ครับนักเรียนคือเรื่อง พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์อ่าเรามีพฤติกรรมยังไงบ้างที่ไม่พึงประสงค์นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันสักนิดหนึ่งนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้นะครับมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดสามข้อนะครับก็คือหนึ่งครับ อธิบายพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวและกลุ่มเพื่อน สองครับหลีกเลี่ยงการปฏิบัติพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในการแก้ไขปัญหาได้และสามครับเห็นประโยชน์ของการหลีกเลี่ยงการใช้พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์นะครับ นักเรียนครับพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์หมายถึงอะไรอ่าสไลด์นี้ก็อยากให้จดติดสมุดเอาไว้นะครับอาจจะเป็นข้อสอบได้นะครับ พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ก็หมายถึงพฤติกรรมที่ไม่ควรปฏิบัติครับ พฤติกรรมนะครับก็คือการปฏิบัติเพราะนั้น พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ก็คือพฤติกรรมที่เราไม่ควรปฏิบัตินั่นเองนะครับ พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งหมายถึง การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้วยพฤติกรรมที่ไม่ควรปฏิบัตินะครับอย่างที่บอกไปพฤติกรรมคือการปฏิบัติเพราะนั้นพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในการแก้ไขปัญหาก็คือพฤติกรรมที่เราไม่ควรแสดงออกไปเมื่อเราต้องการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งนะครับแต่เดี๋ยวมันจะมีพฤติกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับถ้านักเรียนจดไม่ทันนะ ดูย้อนหลังได้ผ่านทางช่อง YouTube ของห้องเรียนป .ห้า ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณต้อมทำคลิปต่อต่อไปนะครับโอ้โหเหมือนขายของเลยเนาะอ่ะต่อนะครับ อ่ะ อันนี้ไม่ต้องจดนะครับนักเรียนครับ นักเรียนลองสังเกตภาพนี้ว่าคนในภาพเนี่ยเขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับ โอ้เนาะดูแล้วโหกำลังทะเลาะกันเลยรูปแรกเนี่ยเหมือนคุณพ่อคุณแม่กำลังอ่าลุมดุด่าน้อง นะเหมือนลุมดุดุดุด่าว่ากล่าวลูกอยู่จนลูกเนี่ยตัวแป๊บไปเลย นะครับส่วนรูปที่สองครับก็คุณแม่กำลังว่าคุณพ่อรูปที่สามก็คุณพ่อก็กำลังว่าคุณแม่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมเหล่านี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่ใช่วิธีแก้ไขปัญหาครับ ครูต้อมจะสอนนักเรียนเสมอว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยไม่ใช่การที่เราเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งขึ้นเสียงกันด้วยคำพูดหรือใช้กำลังตบตีชกต่อยกันหรือแม้กระทั่งการใช้อาวุธทำร้ายร่างกายกัน ทั้งหมดนั้นไม่ใช่การแก้ไขปัญหาเลยมีแต่จะเพิ่มปัญหาให้เพิ่มขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาเมื่อเรากำลังโมโหแล้วเรากำลังจะทะเลาะกับคนอื่นก็คือให้เราเดินออกมาจากปัญหานั้น เมื่อเรารู้สึกตัวว่าเรากำลังโกรธเรากำลังโมโหเรากำลังไม่พอใจ ให้เราหันหลังแล้วเดินหนีออกจากจุดจุดนั้นแล้วความโกรธของเราจะค่อยๆลดลงปัญหาก็จะไม่เกิดขึ้นตามมา เพราะถ้าเรายังยืนในจุดจุดนั้นที่เรากำลังโมโหแล้วเราก็กำลังจะด่าเพื่อนหรือเรากำลังทะเลาะกับเพื่อนอยู่ มันจะยิ่งส่งผลให้ความโมโหเราเพิ่มมากขึ้น เมื่อเราทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยคำพูดแล้ว มันก็จะต่อไป step ที่สองก็คือการทำร้ายร่างกายด้วยมือเปล่าชกต่อยตบตีนะครับ เมื่อชกต่อยตบตีกันได้สักพักหนึ่งมันจะขยับ step ต่อไปคือการมีอาวุธขึ้นมาครับ หินอยู่ใกล้ไม้อยู่ใกล้อะไรอยู่ใกล้มือหยิบมาเป็นอาวุธได้หมดเพราะนั้นเราต้องตัดตั้งแต่ step ที่หนึ่งคือเมื่อเรากำลังโมโหเรากำลังจะทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนเรากำลังรู้สึกหัวร้อน เดินออกมาจากจุดนั้นครับหันหลังแล้วเดินออกมาจากจุดนั้นเลยแล้วความโมโหของเรามันจะค่อยๆลดลงลดลงลดลงเมื่อเราใจเย็นขึ้น ความขัดแย้งก็จะไม่เกิดขึ้นตามมานะครับนี่คือวิธีการแก้ไขนะครับอย่าไปทะเลาะกันนะครับไม่ดีนะครับอ่าทีนี้สไลด์นี้อยากให้นักเรียนจดครับ หัวข้อคือพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์อันนี้นักเรียนจดไว้กึ่งกลางบรรทัดเลยหัวข้อนี้นะครับ ส่วนเนื้อหาเนี่ยนักเรียนก็จดชิดทางด้านซ้ายมือเอาไว้ของบรรทัดนะครับ พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ครับข้อที่หนึ่งครับ ใช้อำนาจในการแก้ไขปัญหาโดยไม่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับหมายถึงอะไรหมายถึงว่าใช้อำนาจ คุณพ่อคุณแม่ตบตีลูกว่ากล่าวลูกโดยที่อุ้ยไม่ฟังเลยว่าลูกมีเหตุผลยังไงที่ทำอย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะคุณพ่อคุณแม่มีอำนาจมากกว่าลูก คุณครูไม่ถามเลยว่าหนูไปทำอะไรมาหนูถึงทำแบบนี้ถึงเป็นแบบนี้คุณครูก็ตีเลยเพราะคุณครูเนี่ยมีอำนาจมากกว่านักเรียนนะครับเพราะฉะนั้นการใช้อำนาจในการแก้ไขปัญหาโดยไม่รับฟังความคิดเห็นเลยเนี่ยอันนี้ไม่ควรทำหรือแม้กระทั่งเป็นคุณครูก็อาจจะโดนทางผู้บริหารหรือทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่อายุอาวุโสกว่าหรือโตกว่าเนี่ยในการใช้อำนาจโดยที่ไม่ฟังเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีอำนาจมากกว่าก็ต้องยอมรับฟังน้องๆด้วยยอมรับฟังคนที่มีอำนาจน้อยกว่าด้วยนะครับอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันก็ต้องปรับความเข้าใจกันนะครับแต่ถ้าจดไม่ทันก็อย่าลืมไปดูใน YouTube ช่องของเราได้นะครับ ข้อที่สองครับ ข้อที่สองคือการใช้กำลังในการตัดสินปัญหาเช่นพี่น้องชกต่อยกันพ่อแม่ตีลูกนะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับครูต้อมก็จะบอกเสมอเลยว่าการใช้กำลังมันไม่ใช่การตัดสินปัญหามันไม่ใช่การแก้ปัญหาครับมันเพิ่มปัญหาลูกเอาง่ายๆเลยพี่น้องทะเลาะกันแล้วพี่น้องก็ชกต่อยกันคิดว่าปัญหาจบเหรอครับเดี๋ยวน้องก็ไปฟ้องแม่พี่ก็ไปฟ้องพ่อสุดท้ายพ่อกับแม่ก็มาตีหนูทั้งสองคนอยู่ดีถูกต้องไหมครับเพราะหนูชกต่อยกันไงถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาโดยการใช้กำลังหรือชกต่อยกันหรือว่าอะไรกันเนี่ยมันไม่ใช่ทางแก้ปัญหาครับมันจะเพิ่มปัญหาตามมา นะแล้วถ้าเกิดเราไปชกต่อยกันรุนแรงจนถึงเข้าต้องขึ้นโรงขึ้นศาลต้องเข้าโรงพยาบาลหรือสถานีตำรวจ มันรุนแรงเกินที่จะแบบว่าเคลียร์กันได้ลงตัวต้องไปถึงกับว่าแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายอะไรกันอย่างเงี้ยเห็นไหมครับปัญหามันตามมาอีกแล้วมันไม่ได้จบที่การต่อยกันแล้วจบมันไม่จบหรอกครับนักเรียน ต่อยกันเสร็จมันต้องมีอะไรตามมาอีก นะครับนะอ่ะงั้นก็อย่าใช้กำลังนะครับ ข้อที่สามครับ หลบหน้ากันไม่พูดคุยกันทำให้ไม่ได้ปรับความเข้าใจกันเกิดความบาดหมางกันต่อไปนะครับ นักเรียนสองคนทะเลาะกันเสร็จแล้วครูต้อมบอกว่าอ่าครูต้อมสอนเสมอเลยว่าเมื่อเราทะเลาะกันให้เราเดินหนีออกจากกัน เราจะได้ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันอันนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ นะเมื่อเรารู้สึกว่าโมโหเมื่อเรารู้สึกว่าเรากำลังต้องการจะ ด่าใครหรือทำร้ายร่างกายใครเนี่ยให้เราเดินออกจากจุดจุดนั้นเป็นการแก้ไขปัญหาที่ดีแต่ครับ เมื่อเราเดินออกไปแล้ว ใจเราเย็นลงเราหายโกรธแล้ว เราต้องหันหน้ากลับไปปรับความเข้าใจกับคนที่เรากำลังโกรธอยู่ นะครับ เพราะถ้าเราไม่ปรับความเข้าใจกันหรือเราไม่คุยกันถึงเหตุผลว่าทำไมเราถึงทะเลาะกันถึงอะไรเงี้ย ก็จะทำให้คนสองคนมองหน้ากันไม่ติด นะครับคนสองคนก็จากการเป็นเพื่อนกันก็เลิกกันเป็นเพื่อนกันไปเลยกลายเป็นว่าเราขาดเพื่อนไปอีกหนึ่งคน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเรารู้สึกโมโหหรือโกรธใครมากๆให้เราเดินออกจากจุดนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อทั้งสองฝ่ายใจเย็นลงแล้วความโกรธนั้นลดลงแล้วให้ทั้งสองฝ่ายกลับเข้ามาคุยกันปรับความเข้าใจกัน โดยเฉพาะคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ พ่อกับแม่อยู่บ้านเดียวกันลิ้นกับฟันยังไงอยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีการกระทบกระทั่งกัน นะครับลิ้นอยู่ในปากเราตั้งแต่เกิดเรายังกัดลิ้นได้เลยครับนักเรียนขนาดมันอยู่ในปากเราตั้งแต่เกิด เรายังเคยกัดลิ้นตัวเองก็เจ็บใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น พ่อแม่เราถึงแม้จะแต่งงานอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเนี่ยต้องมีวันทะเลาะกันบ้างแหละครับ แต่เมื่อพ่อแม่ทะเลาะกันเสร็จปุ๊บพ่อแม่ควรจะ เดินออกจากจุดนั้นเพื่อไม่ให้การทะเลาะกันเนี้มันรุนแรงมากขึ้นครับ และเมื่อทั้งพ่อและแม่อารมณ์เย็นลงแล้ว พ่อและแม่ควรจะหันหน้ากลับมาคุยกันปรึกษากันขอโทษขอโพยกัน นะครับแล้วก็ปรับตัวปรับความเข้าใจกันใหม่เพื่อให้อยู่กันแบบครอบครัวอย่างมีความสุขต่อไป ไม่ใช่พ่อเดินออกจากบ้านแล้วพ่อก็ออกจากบ้านไปเช่าบ้านใหม่ไปอยู่บ้านใหม่เลยไม่กลับเข้าบ้านอีกเลยอ้าวอย่างนั้นก็จบสิครับครอบครัวมันก็เป็นครอบครัวที่ไม่มีความสุข นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราหายโกรธแล้วต้องกลับเข้ามาปรับความเข้าใจกันนะครับ ข้อต่อมาครับ ใช้คำพูดที่หยาบคายรุนแรงทำร้ายจิตใจฝ่ายตรงข้าม การใช้คำพูดหยาบคายรุนแรงทำร้ายจิตใจฝ่ายตรงข้ามเป็น step ที่หนึ่งครับ ของการที่จะเกิดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ส่วนใหญ่เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เกิดขึ้นจากการที่ใช้คำพูดหยาบคายรุนแรงท้าทายกัน นะด่าคนนู้นด่าคนนี้ยกบุพการีมาด่าเอาบุพการีของคนนั้นมาด่าไปด่าว่าพ่อเขาเป็นอย่างงู้นแม่เขาเป็นอย่างนี้ มันเริ่มจากการใช้คำพูดที่รุนแรงหยาบคายทำร้ายจิตใจกันก่อน พอ step ต่อมาก็เริ่มใช้ความรุนแรงคือเรื่องมีการ ทำร้ายร่างกายทุบตีตบต่อย นะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีการใช้อาวุธตามเข้ามาเพราะฉะนั้นเริ่มต้นที่ เราใช้คำพูดนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ตัวว่าเรากำลังจะใช้คำพูดที่รุนแรงทำร้ายจิตใจใครเนี่ย ให้คิดไว้เสมอว่าเรากำลังทำพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์แล้วก็อย่าไม่ทำไม่ควรทำนะครับ ต่อครับ ไม่กล่าวคำว่าขอโทษเมื่อตนเองเป็นฝ่ายผิดอ่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับ เมื่อเรารู้ตัวว่าเราทำผิดเราต้องกล่าวคำว่าขอโทษ เวลานักเรียนกล่าวคำขอโทษนะครับอย่ากล่าวคำขอโทษอย่างเดียว นักเรียนต้องใช้ทั้งคำพูดและการกระทำหมายถึงอะไรหมายถึงนักเรียนจะต้องยกมือขึ้นมาไหว้ขอโทษด้วย การกล่าวคำขอโทษลอยๆ คนที่ฟังอาจจะดูว่านักเรียนไม่ได้รู้สึกผิดจริงๆเพราะฉะนั้นนักเรียนกล่าวคำขอโทษเสร็จแล้วนักเรียนต้องยกมือไหว้ด้วยว่าขอโทษครับขอโทษค่ะ นะครับนักเรียนครับ การไหว้เป็นสิ่งที่คนไทยทำมานานมากแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนไทย นะครับคนไทยเป็นคนที่ไหว้สวยที่สุดในโลก นะครับเพราะฉะนั้นการไหว้เป็นเรื่องปกติของคนไทยนักเรียนไม่ต้องไปเขินนักเรียนไม่ต้องไปอายครับการไหว้ไม่ใช่เรื่องผิด การไหว้ไม่ต้องลงทุนแต่ได้กำไรกลับมาเยอะแยะมากมาย นะครับการไหว้นะครับไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแต่นักเรียนได้กำไรกลับมาเยอะแยะมากมายยังไงครับ สมมุติว่านักเรียนเดินไปที่ตลาดไปเจอผู้ใหญ่ที่อาวุโสกว่าเรานักเรียนยกมือไหว้คุณลุงคะสวัสดีค่ะคุณลุงครับสวัสดีครับ นักเรียนเข้าไปทักทายท่านแล้วก็ยกมือไหว้สวัสดีครับสวัสดีค่ะยกมือไหว้อย่างนอบน้อม เผลอๆท่านให้ค่าขนมมากินด้วยอ้าวเป็นไงบ้างลูกอ้าวขนมเอาตังกินขนมอ่าเห็นไหมครับแค่ยกมือไหว้ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยได้ตังกินขนมกำไรเห็นเห็น นะครับนักเรียนไปหาญาติผู้ใหญ่ไปถึงบ้านท่านสวัสดีค่ะคุณตาสวัสดีค่ะคุณยายอ้าวเป็นไงบ้างจ้าลูกอ้าวเอาตังไปกินขนมเห็นไหมฮะ ลงทุนอะไรไปยกมือไหว้สวัสดีครับสวัสดีค่ะ ไม่ได้ลงทุนอะไรเลย ได้ตังกินขนมตั้งเยอะนะครับงั้นไหว้ไปเถอะลูกไหว้อย่างนอบน้อมใช้คำพูดอย่างเคารพนอบน้อมนะครับรับรองว่ากำไรเห็นเห็นนะอ้าว ต่อไปครับอันนี้ไม่ต้องจดนะครับคุณต้องมีกิจกรรมใส่ใจคำพูดมาให้นักเรียนลองดูกันว่าคำพูดแบบไหนที่นักเรียนเนี่ย ควรจะพูดเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่นักเรียนจะต้องเป็นคนไปปลอบคนอื่น นะว่าคำพูดไหนควรพูดคำพูดไหนไม่ควรพูด นะครับอ้าวลองมาดูคำพูดที่หนึ่งครับ คำพูดที่หนึ่งเนี่ยเรื่องแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอกเฮ้ยคำพูดนี้เราพูดกันบ่อยมากเลยนะเราพูดกันประจำเลยนะว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกแกเรื่องแค่นี้เดี๋ยวว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเอ้ยไม่เป็นไรหรอกแกนิดหน่อย เฮ้ยนักเรียนครับ ไอ้เรื่องเล็กน้อยของเราเนี่ยเฮ้ยบางครั้งมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนที่เขากำลังประสบปัญหานั้นนะ เพราะฉะนั้นการที่นักเรียนบอกว่าเอ้ยแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอกเนี่ยคนที่กำลังประสบปัญหานั้นอาจจะคิดว่า เอ้ยมันแค่นี้เหรอวะทำไมรู้สึกว่ามันแบบเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเลยอ่ะ ทำไมมึงมองว่ามันเป็นเรื่องแค่นี้เองเหรอเฮ้ยมึงมึงเป็นยังไงอะไรคือคนที่มันประสบปัญหามันจะไม่มองว่าเป็นเรื่องแค่นี้ไง นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปปลอบคนที่กำลังประสบปัญหาอะไรที่ไม่สบายใจต้องบอกว่าเฮ้ยเราเข้าใจนะว่าเธอกำลังเสียใจอยู่แต่เชื่อเราเธออีกไม่นานเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะเราอยู่เป็นเพื่อนนะเราให้กำลังใจนะ ต้องพูดในลักษณะแบบนี้ อย่าไปบอกว่าเรื่องแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอกมันเป็นสิไม่เป็นกูจะมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้เหรอใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจด้วยว่าเราจะพูดแบบไหนนะครับ ต่อไปครับ เพื่อนกำลังร้องไห้อยู่น้องกำลังร้องไห้อยู่หยุดร้องไห้เลยแล้วหยุดร้องไห้เดี๋ยวนี้นะ จะร้องทำไมนักหนาเนี่ยอันเนี้ยไม่ควรพูด นะครับยิ่งจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกแย่ ให้เรา แสดงให้เห็นว่าเราเนี่ย ห่วงใยให้เราแสดงความรู้สึกออกไปว่าเราเนี่ยต้องการที่จะ take care เขานะต้องการที่จะดูแลเขานะเช่นเอ้ยเรารู้นะว่าเธอเสียใจ แต่ ผู้ชายคนเนี้ยเขาไปมีแฟนใหม่แล้วเราต้องอยู่ให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับเราเราอย่าไป บอกหยุดร้องได้แล้วนะเดี๋ยวก็หาผัวใหม่ได้ไม่เอาไม่เอาต้องให้เหมือนกับว่าเออเราเนี่ย รู้ว่าเขาเสียใจแล้วเรากำลัง take care เขาอยู่เรากำลังใส่ใจเขาอยู่เออเรารู้นะว่าเธอเสียใจที่แฟนเธอเนี่ยไปมีคนใหม่นะแต่เราเชื่อว่าเธอต้องผ่านจุดนี้มาให้ได้เราจะอยู่เป็นเพื่อนเธอเองอะไรประมาณนี้ก็ว่าไปนะ ต่อมาครับ ทำแบบนี้ไงมันถึงเป็นแบบเนี้ย หรือก็บอกแล้วไงว่าอย่าทำอะไรประมาณนี้นะครับก็อย่าไปพูดแบบนั้นเพราะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นไปแล้วนะเหตุการณ์มันเกิดไปแล้วแล้วเราก็ไปบอกว่าก็กูเคยบอกมึงแล้วไงว่าถ้ามึงทำแบบนี้มันจะเป็นอย่างนี้ ก็อย่าไปพูดเพราะว่ามันเกิดขึ้นไปแล้วมันแก้ไม่ได้ให้เปลี่ยนจากการตอกย้ำครับเป็นการปลอบใจอ่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวหาใหม่อ่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวทำใหม่เออไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็ซื้อใหม่ได้อ๋อไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็ไปดูกันเนาะว่ามันจะยังไงอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่อย่าไปตอกย้ำนะครับ อ้าวสรุปบทเรียนควรจดอย่างยิ่งเลยครับ สรุปบทเรียนครับ พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งนะครับ ก็คือหนึ่งครับ ไม่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นสองครับ ใช้กำลังในการตัดสินปัญหาสามครับ ไม่พูดคุยไม่ปรับความเข้าใจกัน นะครับ สรุปบทเรียนนะครับ อันนี้จดได้จดนะครับ แต่สรุปบทเรียนของเรายังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะครับ สรุปบทเรียนของเรามีหน้าที่สองถ้าจดไม่ทันเดี๋ยวไปดูย้อนได้ใน YouTube นะครับ สรุปบทเรียนต่อมาครับ คืออะไรครับ ใช้คำพูดที่รุนแรงหยาบคายครับ ไม่กล่าวคำว่าขอโทษเมื่อรู้ตัวว่าเราทำผิด นะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ ก็คือให้เราคิดก่อนแล้วถึงจะพูดออกไปครับนักเรียนครับเขาบอกว่าก่อนที่คำพูดจะออกจากปากเรานะครับ ตัวเราเนี่ยเป็นเจ้าของคำพูด ตัวเราเป็นเจ้านายครับ แต่พอเราพูดออกไปแล้วปุ๊บเนี่ยคำพูดที่เราพูดออกไปจะกลายเป็นเจ้านายเราแทน นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคิดให้ดีก่อนที่เราจะพูดออกไป เพราะว่าเราพูดออกไปแล้วเราแก้ไขคำพูดนั้นไม่ได้ นะครับ เวลาเราพูดออกไปเนี่ยเราไม่สามารถไปตามลบคำพูดที่อยู่ในอากาศได้ หรือไปตามลบคำพูดที่อยู่ในหูของใครได้นะครับ มันไม่เหมือนในคอมพิวเตอร์ที่เราพิมพ์แชทแล้วเรายังยกเลิกข้อความได้ นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะพูดออกไปเนี่ยเราต้องคิดให้ดีก่อน เมื่อพูดออกไปแล้วเนี่ยคำพูดนั้นจะคอย เป็นเจ้านายเราว่าเราจะต้องทำให้ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับคุณแม่บอกนักเรียนว่าอ่ะหนู ถ้าวันถ้าเทอมนี้หนูสอบได้เลขตัวเดียวแม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้หนูนั่นเนี่ยเห็นไหม ก่อนที่แม่จะพูดคำนี้ออกไปแม่เป็นเจ้าของคำพูดครับแต่พอแม่พูดออกไปแล้วปุ๊บ คำพูดนี้มันจะเป็นเจ้าของแม่ทันทีถ้านักเรียนได้เลขตัวเดียวเมื่อไหร่แม่ต้องเสียตังค์ซื้อโทรศัพท์แน่นอนเพราะแม่พูดไปแล้วถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้น ก่อนพูด เราเป็นเจ้านายคำพูดครับ พอเราพูดไปแล้วคำพูดนั้นจะกลายมาเป็นเจ้านายเราเพราะฉะนั้นคิดให้ดีก่อนจะพูดคิดให้ดีก่อนจะทำนะครับและนี่ก็คือเนื้อหาที่ครูต้อมนำมาสอนนักเรียนทั้งหมดในวันนี้ครับผม